ใครกำลังหาชุดทำงานใส่ทำงานผ้านิ่มๆใส่สบายหรือใส่ไปเที่ยวนะคะเจ๊ฟางขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้เลยงานผ้าสลาฟเนื้อนิ่มเย็นใส่สบายน้องเป็นเชิ้ตคอปกยาวใหญ่ไซส์จัมโบ้เมื่อกี้ใครคิดว่าแขนสั้นนะมันสั้นเกินไปอ่ะเจ๊มีแบบคุมสะโพกไหมตัวนี้เลยจ้ะพี่สาวจ๋าต้องเจอกับงานแขน
ยาว
ต้องเจอกับงานแขนต้องเจอกับงานแขนยาวตัวนี้แขนยาวผ้าสลาฟปลายแขนจีบสวยแบบนี้หน้าผ้าหกสิบสี่นิ้วความยาวพกมาที่สามสิบสองเลยค่ะความยาวพกมาที่สามสิบสองเลยจ้ะถ้าใครรับเสื้อแขนยาวนะคะใส่กับกางเกง
ยาว
oversize แบบฟางแบบนี้ก็ได้ด้านหลังขอเป็นทรงลุงค่ะเสื้อหนูเรียงสีแบบเมื่อกี้เลยตัวนี้นะคะหน้าผ้าหกสิบสองนิ้วอกที่เหมาะใส่นะคะเรียงไล่ลงมาก่อไม้ไงอกที่เหมาะใส่ขอคนอกนะคะที่รักฟังดีๆตั้งแต่อกสี่สิบสี่ สี่สิบหกถึงหก สี่สิบสี่ถึงหกสิบฟังขอคนอกนะคะสี่สิบสี่ถึงหกสิบฟังขอคนอกสี่สิบสี่ถึงหกสิบความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่สามสิบสองนิ้ววงแขน free size นะคะสามสิบปลายแขน smock สวยๆแบบนี้ค่ะพี่เนื้อผ้าสลาฟย่นนิ่มๆยาวใหญ่ไซส์จำ
โบ
พิมพ์รหัสคือ
เอสองแปดหกขาว
เอ สองแปดหก
ขาว
เอ สองแปดหก ขาวจ้ะพี่ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปขึ้นเรือใส่ไปทะเลก็
ได้
ใส่ไปทะเลก็ได้เนื้อผ้าสลาฟย่นเนื้อผ้าสลาฟย่นใส่เที่ยวได้ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่นะคะนุ่งทับไปทำงานเหมือนในน้องหุ่นเบอร์หนึ่งคุณเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะถ้าใครรับนะคะพี่สาวจ๋า เอ สองแปดหก หน้าผ้าหกสี่อย่างที่แจ้งเลยมาดูสีกันค่ะพี่นะคะตัวนี้ เอ สองแปดหก นะคะมีสีขาวแล้วก็ต้องมีสีดำครับผม เอ สองแปดหก
โน้ต
นูดค่ะ เอ สองแปดหก กากีตัวนี้สีนูดนะตัวนี้สีกากีค่ะสีต่อไป เอ สองแปดหก ตาล เอ สองแปดหก คาราเมล เอ สองแปดหก นะคะสีส้มชานมชาไทยสีส้มชานมชาไทยสีต่อไป เอ สองแปดหก ฟ้าใสค่ะ เอ สองแปดหก ชมพูนะที่รักถ้าชอบหวานนะคะ เอ สองแปดหก ชมพู เอ สองแปดหก ฟ้าเลย เอ สองแปดหก ชมพู เอ สองแปดหก ฟ้าสีต่อไป เอ สองแปดหก มิ้นท์ เอ สองแปดหก เทาจ้าสีต่อไป เอ สองแปดหก นะคะเขียวเป็นเขียว olive เขียวของเรามีหนึ่งเฉดสีค่ะ เอ สองแปดหก ตองครับผมสีต่อไป เอ สองแปดหก นะคะเหลือง เอ สองแปดหก แดง เอ สองแปดหก กลมเข้มราคา เอ สองแปดหก มีให้เลือกกว่าสิบห้าสีนะคะถ้าใครรับตัวนี้ เอ สองแปดหก
โน้ต
นูดค่ะกระดุมทุกตัวจะเป็นสีเดียวกับตัวเสื้อนะคะหน้าผ้าจะอยู่ที่หกสิบสี่นิ้วหน้าผ้าอยู่ที่หกสิบสี่นิ้วปลายแขน smock แบบนี้วงแขน free size สามสิบถ้าใครรับตัวนี้ เอ สองแปดหก
โน้ต
นูดจ้ะกระดงกระดุมปลดได้จริงนะคะกระดงกระดุมปลดได้จริงทุกเม็ดเด้อถ้าใครรับนะคะ เอ สองแปดหก และตามด้วยสีที่คุณ
ชอบ
และตามด้วยสีที่คุณชอบและตามด้วยสีที่คุณชอบจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตนุ่งทับแบบ feeling ไปทำงานให้ดูนะคะขอเข็มขัดสีดำจ้ะถ้าใครรับตัวนี้นะคะเสื้อสีนูดนะคะกางเกงฟังขออนุญาตเลือกนะคะเป็นสีขาวเสื้อสีนูดกางเกงนะคะขออนุญาตนะคะเลือกเป็นสีขาวคุณพี่ขอกางเกงเลือกเป็นสีขาวนะถ้าใครรับตัวนี้ เอ สองแปดห้า เอ้ยไม่ใช่
โน้ต
เอ สองแปดหก
โน้
เอ สองแปดหก นูดค่ะ ใครมาที่หลังอยากได้เสื้อสั้นนะคะ จะเป็นรหัส เอ สองแปดห้า นะคะ เอ สองแปดหก นูดจ้ะ เอ สองแปดหก นูดค่ะ สีนูดนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆ น้ำตาลมินิมอลมินิ
ใช่
น้ำตาลมินิมอลมินิจ่าย เอ สองแปดหก นูด เอ สองแปดหก นูดค่ะ มาดูสีกันอีกครั้งนะคะ ใครอยากให้ฟังใส่สีไหนเป็นพิเศษแจ้งได้แจ้งบอกได้
บอก
แจ้งได้แจ้งบอกได้บอกนะ ตัวนี้นะคะ เอ สองแปดหก นะคะ สีนูดค่ะ สีขาวค่ะพี่สาวจ๋า สีดำเด้อปลายแขน smock สวยๆ ไม่รัดลังนะ สีนี้สีกากีจ้ะใครอยากได้เข้มกว่านูดนะคะ ให้ F สีกากีไปตัว สองร้อยสามสิบเก้า นะคะ หน้าผ้า หกสิบสี่ นิ้วครับ ตัวนี้ เอ สองแปดหก ตาลจ้ะ เอ สองแปดหก สีคาราเมลจ้ะ เอ สองแปดหก สีชาไทยจ้า สีต่อไปโทนหวานนะคะ ยกมาหมดเลยค่ะพลอย ตัวนี้นะคะ เอ สองแปดหก นะคะ ชอบสีไหน F สีนั้นเรามีสีให้เลือกกว่า สิบ กว่าสีเลย สีหวานค่ะ เอ สองแปดหก ชมพู เอ สองแปดหก ฟ้านะคะสองสีนี้ของมันต้อง
มี
ยาวใหญ่ไซส์จัมโบ้ค่ะ ตัวนี้ยาวสุดในร้านเลย สามสิบสอง นิ้วค่ะ สีต่อไปนะคะ เขียวแรกนะคะ เอ สองแปดหก มิ้นท์เขียวสอง เอ สองแปดหก เขียวนะคะ เขียวทหารเขียว olive เขียวสาม เอ สองแปดหก ตองค่ะ สามสีนี้ สีต่อไปนะคะ เฉดเรียบๆง่ายๆ เอ สองแปดหก สีเทาค่ะ เอ สองแปดหก เหลือง เอ สองแปดหก แดง และ เอ สองแปดหกกรมเทพชอบสีไหน
โอเค
F สีนั้นค่ะ